ทุกข์สงสาร ท
สิว่าได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่บ่ได้เด้ <laughs> เออเพราะฉะนั้นก็คือการที่เราอ่า หัวข้ออะไรนะย้ำมาอีก ทีนึงให้ก็ชัดๆหน่อยอ่ะ
การให้ชีวิตกับ การให้โอกาสต่างกันอย่างไร
การให้ชีวิตเนี่ย เราลองนึกถึงตอนที่เราเกิดนะเราเกิดมาเนี่ยก็คือพ่อแม่ให้ร่างกายเลือดเนื้อทุกหยดของเราเนี่ยพ่อแม่ให้มาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม ก็เป็น พระคุณที่ตอบ แทนไม่มีสิ้นสุดเช่นกันครับ จริงว่าจริง
จริงครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ นี่คือบุญคุณที่เรียกว่าจะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติเช่นกันเพราะร่างกายเนี้ย ถ้าเราไม่มีร่างกายนี้เราไม่สามารถมาทำคุณงามความดีได้มาทำคุณประโยชน์ได้ ไม่สามารถมาทำบาปทำบุญได้แม่นบ่
แม่น
เออ คือ มันหยุดทุกอย่างลงไปแต่ถ้าหากว่าเรามีร่างกายนี้มาก็เพราะว่าพ่อแม่ให้มา อ่าพอพ่อแม่ให้มาก็พ่อแม่คือพระคุณนั้นยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่บรรลุธรรมในระดับใดระดับหนึ่งแล้วก็เราไม่สามารถ ใช้หนี้บุญคุณพ่อแม่ หมดเลยครับไม่จบ ไม่สิ้น เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นการที่เราจะต้อง ชดใช้ทุก ทุกอนูขุมขนได้ เพราะฉะนั้นยากที่จะชดใช้ได้ เป็นบุญคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ หลวงแม่จึงได้เน้นให้ทุกคน ถวายบุญพ่อแม่ทุกภพทุกชาติ จนถึงชาติปัจจุบันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แหละคือคำว่าบุญคุณ แล้วผู้ให้โอกาสล่ะ อืม ใช่ไหมข้อที่สองคือผู้ให้โอกาสใช่ไหม
ครับผม
อืม ผู้ให้โอกาส ก็คือผู้ที่จะให้ เราล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เป็นบุญคุณไหมคะ
เป็น
เออเหมือนชุบชีวิตเราเหมือนกันใช่ไม่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้รับโอกาสเราก็จะไม่ได้ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หรือเราไม่สามารถที่จะเรียกว่า ยืนหยัดขึ้นมาอย่างสง่างามได้ ก็ถือว่าบุญคุณครับ เห็นไหมการได้โอกาสแล้วคุณต้อง เรียกว่าทำโอกาสนั้นให้ดีที่สุด อย่าฉกฉวย เอาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ ปล่อยไปโดยไม่ทดแทนบุญคุณ ถือว่าคุณทำผิดครับ เมื่อเขาให้โอกาสแล้วนั่นให้โอกาสเราแก้ไขให้โอกาสเราเปลี่ยนแปลง ให้โอกาสเราสูงส่งขึ้นไปใช่ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องถีบตัวเองครับ เยอะเลยก็ถีบด้อแมนบาอืมนี่สำคัญนะครับอืม เพราะการที่เราพยายามที่จะ ถีบตัวเองพูดดูเหมือนแรงจัง ก็คือประคับประคองตัวเองจ้า อ้อนบอก <laughs> ทำทาผู้เรื่อง เออก็คือการประคับประคองนั่นเอง แต่พูดให้มันนักเลงหน่อยก็ถีบ <laughs> แมนบ่มันขั้นแขวว่าแมนยังดอกอืมพูดประคับประคองมันก็ดูโอไปมากไปแมนบ่เออประคับประคองเจ้าของอย่าให้ลมอืม หัวบ่ไหลลา <laughs> บักลาเนาะเฮ้ย อย่าฆ่าจะหมักกันอยู่แน่ <laughs> เออประคับประคองตัวเอง ให้สูงขึ้น ก่อนที่จะให้คนอื่นเขาประคับประคองเราเราก็ต้องประคับประคองตัวเองด้วย ไม่ใช่ล้มบ่อยๆยางใดแล้วก็ยังหักข้าจะล้มอยู่หันเพราะแมนว่าของขาเจ้าของล้มอีกแมนว่า เออพยายามว่าเห็ดจังใดเขาจังบ่ล้ม อืมยางจังใดมันจะเที่ยงว่าสั่นต่อเนาะเออบ่บ่เที่ยงก็บ่ายโมง <laughs> เนาะ อย่าจะเฝ้าสี่โมงเด้อสี่โมงแรกเลยยุ่งอีกแม่นว่าเออมันสิบ่ทันแลนบ่ทันเด้แลนบ่หันแม่นบ่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายาม เราประคับประคองตัวเองเท่าที่ประคับประคองได้เหมือนลอยคออยู่ในน้ำก็ได้ แต่รอคนมาช่วยคนที่มาช่วยนั้นก็เท่ากับผู้มาหาให้โอกาสเราใช่ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
เอออย่าลืมเพิ่นเด้อแน่นบ่ เออเพราะว่าถ้าลืมคนให้โอกาสก็เท่ากับลืมตัวเองครับ เข้าใจไหมคำว่าลืมตัวเองอย่างไร อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยบ่เข้าใจก็ว่าบอกไว้ๆจะได้ไปต่อเนาะ
บ่เข้าใจครับ บ่เข้าใจครับ
<laughs> มันแมนมีจัด <laughs> เพราะฉะนั้นก็คือการที่เรา ให้โอกาสคนอื่นแล้วทีนะถ้าคนอื่นเขาไม่รีบทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย เท่ากับเขาทำร้ายตัวเองไหมครับ
ใช่ ทำร้ายตัวเอง
เออเพราะฉะนั้นนะอันนั้นแหละครับความหมายอ่ะ ก็คือ เมื่อมีคนให้โอกาสเราก็ฉวยโอกาสนั้นให้ดีที่สุดแล้วก็ทำให้ดีที่สุดส่งตัวเองขึ้นไปให้สูงอย่าเรียกว่าลืมบุญคุณเขา ก็คือบุญคุณต้องทดแทนบุญคุณต้องชดใช้บุญคุณต้องตอบแทนนั่นเองครับ อืม ใช่แล้วก็เฮ็ดนะเด้อจากเจ้า เจ้าข้าเพคะ <laughs> พวกสู คอยนี่คอยจ้างนี่ว่าจังไหนก็ <laughs> ซุ่มคนนั้นดีแล้วดีแล้วนี่แหละครับ <laughs> ดีเบิดแล้วแม่นบ่
แม่นเจ้า
มีแต่คอยละยังบ่ทันได้ดีอยู่ <laughs> ก็จะ มีแต่คอยเนี่ยฟ้าวเฮ็ดตามพวกสูอยู่เนี่ยเห็นบ่อืมพวกสูตีจังหมู่แล่นหนีคอยบ่แล่นไปรถเด้อกันบ่เมื่อย <laughs> คอยสิ <laughs> นั่งอยู่ซื่อๆอยู่นะ คอยว่าแล่นหนีพวกสูดอกนะเพราะฉะนั้นก็คือการที่เราจะต้องรู้ว่า คนที่ให้โอกาสเนี่ย เหมือนให้ชีวิตใหม่ของเราการการการที่เราจะได้โอกาสเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องมีบทเรียนก่อนใช่ไหม
เจ้าค่ะ
มีบทเรียนที่เราอาจจะ สิ้นเนื้อประดาตัวเอามาเอาว่ามันภาษาชาวบ้านเลยนะเบิดแล้วจังเฮ็ดอีหยังบ่จำไปจังไหนแม่นบ่
ใช่ แม่น
เออมืดตึบแม่นบ่
แม่นหาทางออกบ่ได้
หาทางออกบ่ได้เราไม่ผู้ให้โอกาสเฮา เออชี้ทางให้ บอกทางเป็น แล้วก็ช่วยทางทางให้ด้วย ดีป่ะค่ะ
ดีเจ้าค่ะ
เออดีแล้วลืมผลสนอ
บ่เจ้าค่ะ
ที่ <laughs> ที่ นึกว่าให้ลืมกันด้วย คอยสิได้เฝ้าหนีเจ้าคือกันละแม่นบ่
ได้เขาดี
คอยสิเมียนเจ้าของคือกันละเอา
จ้า
บ่รอให้พวกสูเมียนคอยดอก เออเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกันใช่ไหม
เจ้าค่ะ
รักกันไว้ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยแม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
เออจากเกิดชาติไหนไหน ก็ไทยก็ลาวด้วยกัน เออมันต้องแบบนี้แม่นบ่
ใช่เจ้าค่ะ
อืม พี่น้องกันพี่น้องกันแม่นบ่เออ
แม่น
พี่น้องกันก็จะเตะผ้าเข่าใส่กันนะบอกสู
แม่นเจ้าค่ะจะเตะเถอะเศร้าซะ
เศร้าเด้อเศร้าเด้อ
เตะแล้วก็เศร้าซะ
อ่า อ่าบ่หักกันก็ย่างหนีกันจักหน่อยก็ได้เด้อเดี๋ยวค่อยกลับมาดีกันใหม่
เจ้าค่ะแม่นแม่นแม่นใจดีแล้วก็โง่ขึ้นมา
เออให้ใจดีแล้วค่อยโง่มาหากันแม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
อืม เจ้าอย่าใจหายเถอะแม่นบ่
แม่น
เออเพราะฉะนั้นก็ รักกันสามัคคี คือพลังนะ
เจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรอืม อีหยังฮือนี่จะถามมา <laughs> สิถามได้ครับฮือนี่หมายความว่าจังไง <laughs> ว่าแน่ฮือกันนี่
รักกันไว้เถิด
น่ารักกันไว้เถิดนั่นแหละมันดีแล้วครับอืม รักนะจุ๊บจุ๊บประสานนะเออเห็นบ่ <laughs>
แม่นเลยเนาะ
ว่าคอยก็บ่อยากซีเรียสกับไปดอก
ว่าหนาเราก็รักกันนะจ๊ะจุ๊บๆนี่มันละยิ้มเบิดทุกคน
รักกันนะจันระเอออย่าไปหาเกลียดกันเถอะคันว่าเขามาเกลียดนี่มันเครียดแล้วมันบ่
แม่นเจ้าค่ะ
โอ้บ่เอาดอกคอยอยาก มวนเออเพราะว่าความสุขมันอยู่ที่ ความคิดของเราด้วยแม่นบ่
ใช่
อ่าถ้าเราคิดไปคิดเครียดคิดแค้น มันถูกไผถูกอ่ะ
เจ้าของถูก
เออ เป็นนั่งขมขมูผีแล้วมันว่า <laughs> บ่งามแล้วครับแม่นบ่ล่ะ เออเราก็คิดอะไรที่มันอ่าเรียกว่าสร้างสรรค์ เห็นไหมว่าการที่การสร้างสรรค์นี่แหละคือการให้โอกาสคนอื่นได้ด้วยแม่นบ่
แม่นครับ
อืมเราคิดต่อยอดให้เขา คือให้โอกาสไหมครับ
ให้โอกาส
เออให้โอกาสหรือแอบประคับประคอง อืมแอบเปิดทางให้เขาอยู่ เปิดจังใดก็บ่เห็นนะคุณมันมันเป็นจังใดเลย <laughs> มันไปจังใดเลยเฮ้ย <laughs> เปิดอะเปิดพะโลพะโลละแต่ว่ามันมันบ่ยางไงจังใดล่ะ <laughs> มันก็โพเวโพเวอยู่ใส่พวก เอาไอ้จังใดเลยหือบอกสูสอนข่อยแน่ <laughs> บอกข่อยแน่ข่อยเทียจังใด ไม่เจ็บไม่จนครับ คุณไปทำมาหากินได้หนึ่งสมองสองมือสองขาของเราสามารถทำมาหากินได้สามารถขึ้นไปที่สูงสุดได้ แล้วอะไร มันจะเปรียบเทียบได้กับการช่วยชีวิตคนครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ ไม่ต่างอะไรกับพ่อแม่เช่นกัน อืมพ่อแม่ให้ร่างกายมาแล้วพ่อแม่ก็ไม่สามารถไปไปเลี้ยงร่างกายเราเรียกว่าทนุถนอมให้มันอยู่คงเดิมได้ใช่ไม่ใช่ เพราะนั้นก็เราจะต้องมีการหาหมอต้องโน่นต้องนี่ทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันไปหมดเห็นไหมเราต้องฝากชีวิตไว้กับทุกคนเหมือนกัน จริงไม่จริง
จริงครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นวัฏจักรครับ เป็นการให้โอกาสคนอื่นก็เท่ากับให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสตัวเองมันง่ายไป เพราะฉะนั้นให้โอกาสคนอื่นก่อน มันจังแมนหูบอ แต่คนน่ะมันจะให้โอกาสเจ้าของก่อนกูก่อนตัวบัดนี้ แมนบอ อันนั้นน่ะ เอาไว้ก่อนตัวเองต้องทีหลังครับ อืม เพราะทุกอย่างเนี่ยเราต้องเห็นคนอื่นก่อนช่วยคนอื่นก่อนแล้วตัวเองทีหลัง แล้วหลวงแม่ก็คือหลวงแม่ไม่ไม่มีเงินทองไปช่วยทุกคนหรอกครับมีช่องทางให้คุณไปทำเองแม่นบ่ คือให้แสงสว่างนั่นเอง ทางนรกทางสวรรค์ทางพระนิพพานคุณไปเองแม่นบ่
ครับผม
ชี้ทางให้แล้วบ่ยางกับพวกสูตัวบ่ยางแม่นบ่บ่แม่นข่อยเด้อแม่นบ่อืมเพราะฉะนั้นทุกคนต่างหากที่ต้องทำออกมา ทำเอาแล้วได้ครับ อยากได้แบบไหนก็ทำเอา อยากรวยพากันทำทานพระเจ้าท่านบอกแล้ว อยากสวยอยากหล่อก็รักษาศีลดีๆจะได้หน้าตาสดใสเห็นใครก็ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำไม่ดีทำผิดไว้เห็นแผลมันก็ยิ้มได้คือกันนะจะยิ้มบ่เต็มแมนบ่
ค่ะ
อืม ว่าเต็มสเต็ป <laughs> แมนบ่ จักยิ้มแย่แง่มันยิ้มจังใดล่ะหือ <laughs> ยิ้มให้เบิ่งแน่ <laughs> <laughs> ยิ้มบ่เต็มนี่
เยี่ยมกับหันหน้านี้พร้อม
บ่มีแห้งบ่ เออมันก็ต้องถอนเนาะอาจารย์สันเนาะมันต้องถอนเถอะ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญครับเพราะฉะนั้นการให้โอกาสก็คือให้ชีวิตใหม่เขาเช่นกัน แต่โอกาสเขาไม่ได้ให้บ่อยๆครับเพราะว่าพระเจ้าท่านบอกว่าอย่าให้โอกาสซ้ำๆจนเกินไป เขาจะไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าให้โอกาสแล้วเขาต้องทำโอกาสนั้นให้ดีเป็นนาทีทอง จึงจะเรียกว่าควรให้โอกาสแม่นบ่
ใช่
อืมถ้าผิดซ้ำๆซ้ำๆแล้วใครให้โอกาสล่ะครับ
ไม่มี
ก็ไม่มีแล้วครับเพราะผิดทางตัวเองแล้ว เห็นไหมต้องทำให้มันดีกว่าเดิมแล้วทำให้เขาไว้ใจได้แม่นบ่
ใช่
ทำให้เขารู้สึกว่าเออควรให้แม่นบ่
แม่นครับ
เออเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าพอได้แล้วก็ นั่นแล้วก็ไปด่าเขามันไม่แม่นดิแม่นบ่ อืมมันก็เท่ากับว่า คนเรา สามารถผิดได้สามารถพลาดได้ แต่ ผิดแล้วยอมรับผิดแล้วแก้ไขผิดแล้วเปลี่ยนแปลง ก็คนที่มีพระคุณต่อเราก็เหมือนพ่อแม่นี่แหละแต่เราก็บางครั้งก็เราก็เผลอด่าพ่อแม่ใช่ไหมแค่ ด่าบอไผ่บ่เคยด่าพ่อแม่ไม่บอกบอกแน่นี่ <laughs> มันเฉียดขืนมากกว่าด่าหล่นใช่ไหม
เถียงเถียงเถียงก่อนด่าจ้ะ
นั่นเห็นบ่ไปแล้วมันบ่เหตุผลหลายๆมันบ่
จ้ะ จ้ะ
อืมจะสั่นจะสี่มันบ่มิได้สั่นแต่เง่ามันบ่นั่นแหละครับอืมเพราะฉะนั้นน่ะเห็นไหมว่า เท่าแล้วจะหูหนังจริง <laughs> ว่าท่านเขาดอกเด้เห็นบ่ไม่ได้เป็นจันสันเด้ออืมเพราะฉะนั้นก็ว่าคนเฒ่านั่นแหละมันเลี้ยงเรามานั่นนะ ว่าไม่พูดเฒ่าแล้วไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เกิดพ่อแม่นบ่นั่นแหละแต่ว่าคนเวลาพอใจบ่พอใจนี่ยังก็ว่าได้แม่นบ่อยากเอาชนะนี่เพราะฉะนั้นก็จึงได้ต้องมีการอโหสิกรรมไว้อยู่บ่อยๆแล้วก็ต้องมีการผิดพลาดการหลงการหลืงมันก็ต้องมี แต่ทำอย่างไรที่จะรู้สึกตัวแล้วก็ซอฟมันลงมาใส่กระสอบยัดไว้ <laughs> เอาไปเผาทิ้ง
<laughs>
แม่นมา ซอฟซอฟเอาใส่กระสอบไว้ <laughs> เอาไปเผาทิ้งนะแม่นะทิมมองได้กับเรื่องของกูสูเด้อ <laughs> อย่ามาหาทิมใส่ข่อยเด้อข่อยเบา ข่อยก็ไล่แล้ว เออให้หูเด้อ อ่ะมีอย่างบ่สงสัยบ่หรือว่าฟังอืมเลยไปแล้ว <laughs> ฮะ ว่าจังใดมีอยากถามบ่ข้างหลังกูน่ะมา ว่าจากหนองคายก็มีเด้ออุดรก็มีถามแน่นะ อืม เห็นว่าล่ะเออ สุรินทร์น่ะสุรินทร์บ่มีแนวถามเลยบ่สุรินทร์นี่จากจังหวัดสุรินทร์นี่เป็นมาจังใด
บ่
บ่มีเลยบ่เออฮู้แล้วเบิดแล้ว
อืมเบิดจ้ะ
ฮู้เบิดแล้วโอ้ยตายแล้ว เอาเด้อบัดนี้เด้อเอา มามีไผสิถามอีกบ่ เบิดแล้วบ่ โอ้ยเว้าแป้นคักเลยติ
อยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่เจ้าของสิเฮ็ดได้ย่างถูกบ่ล่ะเจ้าค่ะ
ฮะ
อยู่ที่ว่าจะเดิน ได้ไหมจะเดินถูกไหมต่อไปเจ้าค่ะ
อ่า ก็เจ้าละ <laughs> เจ้าตัดสินใจเอา ว่าเจ้าสิ
ว่าจะ
ว่าเจ้าสิย่างไปซ้ายไปขวา
ว่าจะทำอยู่แล้วค่ะ
อย่าไปคิดอะไรนะอย่าไปคิดมากจนว่า ข้องขาเจ้าของลมนะแม่ที่ทำให้สามารถที่จะเป็นของทิพย์ที่นำเราพาเราไปเราทุกภพทุกชาติ นั่นคือของจริงครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราพยายาม สร้างคุณงามความดีให้มากแล้วมีบุญเก็บไว้ข้ามภพไป ให้เหลือติดตัวเราไปด้วยไม่ใช่เอาแต่ขอแม่นบ่
ค่ะ
ขอให้เมตตาผู้นั้นเมตตาคนขอให้แต่เขาเมตตาเจ้าของสิบ่เหลืออย่างไปด้วยค่ะ เพราะว่าติดหนี้บุญคุณหมดแล้ว ล้นพ้นที่จะเอาตัวรอดได้ไหมข้ามภพได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าติดหมดแล้ว ติดหนี้บนโลกใบนี้ก็ทำประกันไว้ ประกันหนี้สินอย่างน้อยอ่าถ้าเราไม่มีทุนที่จะประกันมากมายก็ ประกันทีละห้าปีเดี๋ยวห้าปีเราพอมันจบห้าปี ประกันต่ออีกก็ได้แม่นบ่ประกันหนี้สินไว้ต่อไปเรื่อยๆถ้าเราตายเราปิดหนี้แม่นบ่แต่ก็ประกันให้มันเลยจังน้อยให้มันเหลือได้เฮ็ดศพเจ้าของเนี่ยเด้อแม่นบ่ เนี่ยแต่ แต่พอจะใส่หนี้อยู่บ่ได้เด้บอกสู่ ไอ้มันเหลือได้แพ้ได้เฮ็ดได้ต่อมือต่อไม้ต่อไปแน่แม่นบ่ เออได้ต่อมือต่อไม้ต่อไปแน่แม่นบ่ เออคันว่าบ่ได้เฮ็ด ยี่สิบปีเก้าเก้าปีคือเขาก็ว่าพูดเป็นธรรมทานนิดนึงเนาะอันนี้คือเราเคยให้โอกาสเขาโดยการที่บอกว่าบอกเขาว่า เออเธอกู้กู้วันนี้เธอน่าที่จะทำประกันเนาะ ทาง ธนาคารเขาก็บอกให้ทำประกันเขาบอกว่าเขาขอต่อรองเขาต้องจำเป็นต้องใช้เขาไม่ขอทำ เขาอายุเพิ่งจะยี่สิบกว่าเองยังไม่ตายง่ายดอกเพิ่นว่าเด้ ไปเถียงกับเขาพ้นหน้าขอไว้เหตุไปแล้วก็ถ้ามีโอกาสต่อไปถ้ามันนานๆขึ้นมาเขาจะทำหมดสันเด้ ไปได้ดิ บ่ท่านโดน บ่ท่านหอดปีเลยซ้ำ ไปรถชนตายเป็นจังใดล่ะเจ้า บ้านก็เลยบ่มีอยู่อีหยังก็บ่มี เห็นบ่ เออคนข้างหลังก็เลยอยู่จังใดล่ะเห็นบ่เว้าแล้วบอกแล้วว่าเฮ็ดนั่น ห้องไห้บ่ปฏินี่เออคนอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราคนไหนที่เป็นเรียกว่า ตัวที่จะต้องนั่นน่ะก็ทำให้เขาไม่งั้นก็คือ คุณต้องเอาคนไหนที่เข้าไปช่วยค้ำแล้วก็ทำให้คนนั้นก็ได้แม่นบ่ขันว่าเสือเจ้าของ อืมแล้วคนมามันสิบังคับได้บอกว่าข่อยต้องอายุหกสิบปีข่อยจักตายอ่ะ
บ่ได้
บ่จ้ะ
<laughs> อ่ะยี่ ยี่สิบปีตายบ่ได้จันบอก <laughs> เออเห็นบ่เพราะฉะนั้นนั่นก็อย่า ถ้าเราไม่ทำไว้ระยะยาวก็ทำไปทีระยะก็ได้คือ ให้ตัดส่วนหนึ่งแม่นบ่ ส่วนหนึ่งทำไว้ เพื่อให้อ่าเราจะรู้ไหมว่าระยะเวลาเราจะตายเมื่อไหร่ ถ้าพอใกล้เวลาแล้วก็ค่อยขยายออกไปอีกก็ได้แม่นบ่